ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมช่องดอนโลบึงกาฬไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ ผ้าคลุมรถนะครับผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็ไม่เชิงนะครับว่าเป็นผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์ครับแต่มันเป็นของอ่าคลุมจักรยานนะครับแต่มันสามารถเอามา คลุมมอเตอร์ไซค์ได้นะครับมอเตอร์ไซค์ก็ คันเล็กๆนะครับก็ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ บางรุ่นนะครับอาจจะได้นะครับก็ ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหรือคันที่ สั้นๆนะครับสั้นกว่าเวฟนะครับพวก เอ็ม เอ็กซ์ เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวก ไอ เอ ที ประมาณนี้นะครับ นะครับ ผ้าที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือนี่ครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับมันเป็นของจักรยานนะครับนี่ครับแต่ สามารถเอามาคุมมอเตอร์ไซค์ได้นะครับคือนี่ คือ เป็นผืนที่สองแล้วนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือผืนหนึ่งจะใช้ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ เพราะมันบางนะครับ สำหรับ ความยาวความอะไรของมันก็ประมาณสองร้อยคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ รูปแบบนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากโลตัสนะครับราคาหกสิบบาทนะครับนะครับ เท่าที่ผมเอามาใช้นะครับมันก็ใช้ดีนะครับนะครับ ติดแค่อย่างว่าแหละครับมันบางนะครับ ก็ ปีละผืนนะครับ เปลี่ยนนะครับเนี่ย อ่ะแล้วผมจะมา คุมให้ดูเลยนะครับว่า มันจะยังไงนะครับ นี่ครับ มันก็บางนะครับนี่ครับมันบางนิดเดียวนะครับเนี่ยมันบาง อ่ะเดี๋ยวผมจะไปคุมให้ดูนะครับว่าคุมยังไงนะครับ ครับหลังจากที่คลุมไปแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ข้างหลังนะครับก็คือจะได้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะเวฟมันยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวสั้นๆนะครับ พวก M นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เอส อะไรเงี้ยนะครับ พวก สกูปปี้ซุป พวก คิกอะไรประมาณนี้ครับ ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ครับได้นะครับ ก็คือเอาไปคุมแบบ อย่างว่านะครับ ทุกวันนี้เนาะนะครับก็คือมีคนตามมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เอาผ้าตัวนี้ครับ คุมได้นะครับเนี่ยคุมปิดท้ายได้นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะใกล้ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นอ่า รถกระจกแบบกระจกเดิมนะครับ ตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นนิดนึงครับ อันนี้ผมใส่กระจกปลายแฮนด์นะครับเนี่ย ก็คือถ้าเราใส่กระจกปลายแฮนด์มันก็มีเหตุผลของเรานะครับนี่ครับ นี่ครับกระจกปลายแฮนด์มันก็จะ ได้ประมาณนี้ ถ้ากระจก เดิมครับมันก็จะสูงขึ้นเนาะนะครับนี่มันก็จะเปิดขึ้นนะครับ นี่เป็นกระจกปลายแฮนด์มันก็เลยต่ำนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังครับนี่ครับข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่โลตัสนะครับผม หกสิบบาทนะครับนี่ครับราคาประหยัดนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ดีก็ เอาแบบคุ้มหมดนะครับ แต่คุ้มหมดมันก็แพงนะครับ สามร้อยสี่ร้อยนะครับผม นะครับใครชอบประหยัดก็เอาแบบนี้ครับของจักรยานครับมาคุ้มได้นะครับผม นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม